เรียบร้อย จุดตรวจวัดค่าควันดำมาแล้วมาแล้วครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนนี่อีกจุดหนึ่งนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก่อนขึ้นสะพานภูมิพล นะครับตรงนี้เป็น อ่าทางขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายจะไป คลองเตย เลี้ยวขวาจะไป ถนน ถนนตกครับนี่ครับทุกคนอีกจุดหนึ่งที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลางครับชอบมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็ถือว่าไม่ทุกวันแต่ก็ถือว่าบ่อยครั้งนะครับ พี่น้องที่กำลังนะครับ ขับรถมาวันไหนก็ช่างนะครับเป็นตอนกลางวันนี้คุณก็ต้องตรวจสอบ สภาพรถของท่านให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้มลพิษมลภาวะมันเยอะตำรวจก็จริงๆเขาก็ขยันกันอยู่แล้วนะครับนะไม่ได้แบบเป็นแค่เฉพาะ ช่วงประมาณนี้หรอกนะครับ กี่ปีกี่ปีมาพวกเราก็เห็นนะครับ อย่างผมนะครับลงพื้นที่หลายพื้นที่ในเขตนครบาลเนี่ยจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลางกองกำกับการห้าเนี่ยท่านก็ มาตั้งจุด ตรวจวัดค่าควันดำ พี เอ็ม สองจุดห้า กันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บ้านเมือง กำลังร้อนแรงนะครับในกี่ยุครัฐบาลมาแล้วนะครับก็จะได้เห็น ประสบการณ์ดีๆแบบนี้บนท้องถนนกันนะครับ นี่ก็มีการปรับนะครับปรับ เกี่ยวกับ อะไรนะมาตรฐานนะครับนะมาตรฐานแล้วกันจากสามสิบตอนนี้เหลือยี่สิบนะครับ ทุกคนก็ไปทำความสะอาด นะครับเครื่องยนต์ของท่านให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนที่จะผ่านด่านหลายจุดนะครับนะไม่ใช่เฉพาะจุดนี้ นี่จะเป็น ช่วงนะครับพระรามสามขึ้น สะพานอุตสาหกรรมนะครับหรือสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองนะครับที่จะข้ามไป พระประแดงหรือจะออกบางนาก็ได้ครับไปพระรามสองก็ได้ครับทางเชื่อมต่อในจุดนี้ ถือว่า รถนะครับเครื่องยนต์ดีเซลใช้ค่อนข้างที่เยอะนะครับมาใช้จุดนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับนะบอกต่อพี่น้องชาว รถบรรทุก รถที่ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซล บอกเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหนะครับเกินคำบรรยายครับบอกเลยนะครับเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเราผมก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ขับรถนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับผมใช้เบนซินนะครับแล้วก็ใช้แก๊สก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่พี่น้องนะครับ ชาว รถดีเซลนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควรเลยนะครับเยอะมากๆแล้วกัน ยิ่งเป็นรถนะครับเชิงพาณิชย์นี่นะครับต่อคิวกันมาเลยนะครับ อย่างกับตลาดนัดนะครับตรงนี้ไม่ใช่ตลาดนัดนะครับอย่าเข้าใจผิดบริเวณตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกันนะครับแชร์บอกต่อนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับผมเห็น จุดตรวจที่ไหนนะครับยังไง ครับเดี๋ยวเอามาฝากนะครับสำหรับ เอฟ ซี นักรบด่านเถื่อนทุกๆคน เข้ามาแล้วอย่าไปด่านะครับนะอันนี้ฝากแล้วกันอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ครับผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาตั้งเขาก็ต้องตั้งนะครับอืมผมพบปะกับ บกจรนี่ค่อนข้างที่จะหลายครั้งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับนะ ดูสิ เยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้ สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีก็จะ ลดประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ